ถ้าเงินไม่เหลือใช้ อย่าซื้อ 5 สิ่งนี้เด็ดขาด แน่นอนว่าการที่ได้ใช้เงินซื้ออะไรใหม่ๆ จะทำให้คุณมีความสุข แต่ก็เป็นแค่ความสุขชั่วคราวเท่านั้น พอนานวันความสุขของคุณกับสิ่งเหล่านั้น มันก็ลดลงเรื่อยๆ และ 5 สิ่งต่อไปนี้ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรเสียเงินกับมัน 1. เสื้อผ้าแพงๆ อย่าพยายามที่จะซื้อเสื้อผ้าแพงๆ ควรซื้อตามกำลังเงินในกระเป๋า เพราะจริงๆแล้ว เสื้อผ้าที่ถูกและดีก็มีถมเถไป ไม่จำเป็นต้องซื้อของที่มียี่ห้อก็ได้ 2. รถใหม่ป้ายแดง การพยายามตามรุ่นรถใหม่ๆ เพราะชอบในความหรู และจะซื้อมันให้ได้ การที่มีความคิดแบบนี้ไม่ใช่ความคิดที่ดีเลย ถ้าคุณไม่มีเงินเหลือมากพอ ถ้าเป็นเช่นนี้ คุณจะอยู่ในวังวนของการเป็นหนี้แบบไม่รู้จบ 3. มือถือรุ่นใหม่ แม้มันจะเป็นสิ่งที่ช่วยอำนวยความสะดวกต่างๆให้ แต่ก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องซื้อใหม่ไปตลอด เพราะเทคโนโลยีก็พัฒนาไปเรื่อยๆ และไม่นานก็จะกลายเป็นของตกรุ่น 4. การกินข้าวนอกบ้าน มันอาจจะได้บรรยากาศที่ดีกว่าก็จริง แต่ราคามันค่อนข้างที่จะแพง การกินข้าวที่บ้านทำอาหารอร่อยๆ ทานกับคนในครอบครัว แบบนี้มีความสุขและประหยัดกว่าเยอะ 5. เครื่องประดับ จริงอยู่ว่าการมีเครื่องประดับสวยๆไว้ออกงานก็เป็นเรื่องที่ดี ถ้าคุณมีเงินมากพอที่จะซื้อสร้อยหรือนาฬิการาคาเป็นหมื่นๆ แต่ถ้าคุณถึงขั้นที่จะต้องเป็นหนี้เพื่อสิ่งของพวกนี้ มันก็ไม่ควรเลยจริงๆ